สวัสดีครับ อยู่กันได้ใหม่คือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้ มาเบิ่งหน่อไม้ครับ มื้อนี้มาเบิ่งอาทิตย์เดียว นี่ หน่อใหญ่แฮงครับพี่น้อง โอ้ย ปล่อยคราวเดียวเนาะ เดี๋ยวเราสิสับหน่อไม้กัน เอาไปแกงกันเนาะพี่น้องเนาะ เผลอคราวเดียวเบิ่งเลย โอ้
วันนี้จะมาเก็บหน่อไม้นะคะ โอ้ ว้าว แกงมื้อนี้เลยบ่
เร็ว <laughs> มาตัดเอาแต่แหนงแล้วพี่น้อง เจ้าก็เฮ็ดมุกเนาะ
<laughs>
ใส่ชุดสวยๆ มาจากวัด
โอ้ ลูกเจ้าไห้เนาะข่อย
เอาไปหมดเลย อาทิตย์เดียวนี้นี่ พวกผมถ่ายคลิปไป
โอเคเลย เล่นกันนอนจะมาอีกครั้ง
เกือบบ่ทันเนาะ แต่ว่าบ่ได้มาเบิ่ง เอาตัดนี้นะ ตัดแล้ว
เอาให้ไม่เชื่อใส่
เอาให้ไม่เคี่ยวค่อยบ่ ข้างหลังก็มีอีกสองหน่อไปเลย ใส่ชุดออเจ้า มาตัดแกงหน่อไม้ ป๊าดโถ
เจ้าก็หาหน่อไม้กินเด้อ
ใส่ชุดออเจ้านะ นี่ ไอ้นี่ไปข้างหลัง
โอ้ย เอาไว้ให้มันใหญ่มันนี่
นี่ นี่ สองหน่อนี่
นี่สามนี่
สามนี่บ่ เอา
เต็มเลย
โอ้ ได้แกงไงได้หมดนี่
ให้แม่คนทำ ไปเก็บไว้ยะนางเลย โอ้ย
นี่แซ่ข้างนอก
โอ้ย เจ้าไม่มีแรง
โอ้ โอ้ นี่ท่านนั่งนี่
มันติดนี่
เอานอกๆ ก่อนทีละ
มีดก็คมคม เอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ้ยมึง มือออก ออกขาออก เอา เอา นี่ไง นี่แดงนึง
อันนี้กำลังโตเห็นไหมแป๊บเดียว เนี่ย กำลังโต
ปล่อยมันขึ้นก่อน
โอ้
เอาเนี่ย
มานี่
นี่ก่อน ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง โอ้ อายะ มา
ไปเก็บย่านางเลย
วันนี้ได้หน่อไม้หลายอยู่ครับพี่น้อง เต็มเลย พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราเฮ็ดแกงหน่อไม้อีกทีหนึง จากนายใหม่พาจ้วดเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับพี่น้องพบกันครับ